สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆ ของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มรายการขออนุญาตขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุด และก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับ สนใจสมัครสมาชิก แอดไลน์กันมาได้ที่ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ อย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือกดที่คลิกกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ผมทำลิงก์ไว้แล้วนะครับ หรือนอกจากนี้ยังมีบริการในเรื่องของลิงก์รับทรัพย์นะครับ สามารถสมัครสมัครกดที่ลิงก์นะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์ให้เพื่อนเล่นได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel นะครับนำเสนอเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ทางด้านเจ้าบ้านนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลเจอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ คู่นี้เตะที่แอนฟิลด์เวลาตีสองนะครับ ลำดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลอยู่อันดับสี่ของตารางครับ เตะไปแล้วสองนัดมีหกแต้มเต็มนะครับ ส่วนอาร์เซนอลก็เตะสองนัดเท่ากันมีหกแต้มเต็มนะครับ อาร์เซนอลนั้นอยู่อันดับสามนะครับ ลิเวอร์พูลอยู่อันดับสี่ โดยผลต่างประตูได้เสียนั้นอาร์เซนอลดีกว่านะครับ อ่ะ สถิติสิบนัดหลังสุดที่พบกันนะครับ คู่นี้ทีมเยือนอาร์เซนอลเอาชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ออกเสมอสี่ครั้งอีกห้าครั้งเป็นลิเวอร์พูลกวาดเรียบนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการลิเวอร์พูลชนะสี่เสมอหนึ่งก็คือเสมอกับอาร์เซนอลนะครับ ส่วนอาร์เซนอลก็ชนะสี่เสมอเช่นเสมอหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ไอ้ที่เสมอก็คือเสมอกับลิเวอร์พูลนะครับ ในด้านความพร้อมนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลจะมีตัวเจ็บสามคนนะครับไม่ได้ลงนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนอกนั้นอยู่กันครบ ส่วนอาร์เซนอล full team บาดเจ็บติดโทษแบนไม่มีนะครับ สถานการณ์ในลีกตอนนี้ช่วงนี้ฟอร์มแรงทั้งคู่นะครับ โดยเล่นพรีเมียร์ลีกไปแล้วสองนัดก็ชนะรวดมาทั้งสองนัดเก็บหกแต้มเต็มอยู่ในกลุ่มจาก top four จ่าฝูงนะครับ เมื่อกลางสัปดาห์นะครับเล่นฟุตบอลถ้วยลิเวอร์พูลตบเด็กไปเจ็ดประตูต่อสองนะครับขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยมนะครับ วันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับ ส่วนอาร์เซนอลแม้ว่าวันนี้เล่นเป็นทีมเยือนก็ไม่ย่อหย่อนนะครับ กลางสัปดาห์ก็ตบจ่าฝูงชั่วคราวพรีเมียร์ลีกอย่างเลสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่า ไม่ได้แคร์สื่อเหมือนกันนะครับ ว่ากูก็เก่งเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นก็ประมาณนี้นะครับ แต่คู่ที่เจอกันนะครับสถิติช่วงหลังเป็นลิเวอร์พูลนะครับ ค่อนข้างชนะขาดนะครับ มาช่วงหลังที่อาร์เซนอลนั้นเปลี่ยนโค้ชเป็นมิเกลเตต้านะครับ เริ่มมีแผนที่สู้กับลิเวอร์พูลได้นะครับสองนัดหลังที่เจอกันชนะหนึ่งเสมอหนึ่งถือว่าไม่ธรรมดาแล้วประมาทไม่ได้นะครับ และช่วงนี้อยู่ในช่วง top form ของทั้งคู่ด้วยครับ ดูทรงแล้วเนี่ยคู่นี้น่าจะเป็นบอลเบียดเบียดอีกคู่หนึ่งนะครับ ผล ผลเนี่ยมันน่าจะออกแพ้ชนะเสมอในเปอร์เซ็นต์ได้ที่เท่าๆกันนะครับ ราคาในการลงทุนเนี่ยเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่อเริ่มต่อครึ่งลูกครึ่งควบลูกหนึ่งลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าบอลเบียดเบียดนะครับเบียดเบียดผลแพ้ชนะเสมอออกในเปอร์เซ็นต์เท่าๆกันแบบนี้นะครับ ผมว่าอยู่บอลรองดีกว่านะครับรองอาร์เซนอลมันลุ้นได้สองฝั่งคือลุ้นเสมอก็ได้ลุ้นชนะก็ได้นะครับ ก็ฝากกันพิจารณาที่สักรองอาร์เซนอลหนึ่งลูกเต็มๆกันละกันนะครับคลิปนี้ฝากกันพิจารณากันประมาณนี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับ ก่อนจากกันขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมทำลิงก์ไว้แล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีบริการในเรื่องของลิงก์รับทรัพย์นะครับสามารถสมัครที่ลิงก์นะครับอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ให้เพื่อนรับค่าคอมสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคลิปนี้ยังไงฝากกันพิจารณากันประมาณนี้นะครับก็สรุปนะครับอยู่ที่รองอาร์เซนอลหนึ่งลูกเต็มๆนะครับสกอร์ที่คาดคาดว่าคู่นี้ถ้าเสมอก็ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถ้ามีผลแพ้ชนะก็แค่ลูกเดียวนะครับก็อยู่บอลรองดีกว่านะครับคลิปนี้ยังไงฝากให้พิจารณากันประมาณนี้นะครับถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีนะครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ